สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้อยู่กับร้านพี่อ้อย CoffeeChaCafe ครับ อยู่กับบรรยากาศดีๆนะครับ เครื่องดื่มต่างๆจากทางร้านพี่อ้อยนะครับ สะดุ้งกับไอความร้อนพุ่งเข้าหา <laughs> วันนี้ลมมาด้านเรานะครับ รับรองว่าร้อนเครื่องทำความร้อนแน่นอน สวัสดีครับพี่อ้อย
แดดส่องตามากค่ะ
เจอกันกับบรรยากาศยามเช้าๆนะครับ
พร้อมกับเสียงตกเบาๆ
จะว่าเช้าไหมสายๆแล้วกันนะครับ ไม่เช้ามาก แต่คลิปเมื่อวานนี้ผมมาเช้ามากเลยนะครับ
ตากล้องมันชอบเสียงนี้แหละ
มีคอมเมนต์แอบแซวว่าผมมาถ่ายช่วงเช้าได้ยังไง ถ่ายทันได้ยังไงแก้วแรกร้านพี่อ้อย <laughs> ปกติเห็นมาสาย <laughs> นี่เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าพี่อ้อยจะทำเมนูอะไรจากออเดอร์ลูกค้าให้ดูบ้างนะครับ วันนี้อากาศดีนะครับ สายๆหน่อย แต่ไม่รู้ว่าเที่ยงๆบ่ายๆจะร้อนไหม
มีลมเบาๆนะคะ
พี่อ้อยบอกชอบมากนะครับ บรรยากาศช่วงร้อนๆอย่างเงี้ย แต่เหนื่อยใช่ไหมพี่อ้อย <laughs> ต้องยืนสู้กับความร้อน เพื่อให้ลูกค้าได้ทานของอร่อยๆนะครับ
แต่วันนี้ดีหน่อยมีลมเบาๆ
อืม ชาเขียว อันนี้เป็นชาไทยนะครับ ชาเย็น นี่กลิ่นหอมมากนะครับ สองแก้วนี้ สตรีมแบบว่าอุ่นๆ หอมๆเลยครับ ดมดูไหมอ่ะ ดมดูนะครับ <laughs> อยากให้กลิ่นผ่านกล้องได้จัง จะซูมให้แบบว่าดมอยู่ใกล้ๆเลยนะ
เขาเลยจะบอกว่าตากล้องมันเป็นตาสั่งขนาดนี้ มันดมบ่ได้
ร้านพี่อ้อยก็จะเป็นเคาน์เตอร์สองชั้นนะครับ กระปุกฝาสีขาวๆนั้นก็จะเป็นน้ำตาลแล้วก็ Coffee Mate นะครับ เพื่อจะเอาตั้งไว้ใกล้ตัวเองนะครับ เพราะเป็นส่วนผสมหลัก ชาเย็นแล้วก็ชาไทยนะครับ อืมมีนมหมีด้วย
นี่ลูกค้าขอหวานๆนะจ๊ะ
ใส่ให้หมดกระปุกเหมือนเดิมนะครับ เอ้ยไม่ใช่ครับต้องเรียกว่ากระป๋องพี่อ้อย กระปุกต้องใหญ่กว่ากระป๋อง
นี่ลูกค้าขอหวานมันนะจ๊ะ
ขอหวานมัน นมหมีปั่นนี้อยู่ เวลาทานไปแล้วเราจะรู้สึกไม่หิวข้าวนะสำหรับผม
เอามัน
มันมันอิ่มไปเลยนะครับ สั่งพี่อ้อยทานอยู่วันก่อน เออทานไปแล้วนมหมีปั่นแล้วแบบไม่หิวข้าวทั้งวันเลย สงสัยเขาให้พลังงานเต็มที่
มีพลังงานบางอย่างค่ะ
อืมถ้าแบบว่าใครแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ไม่อยากให้ตัวเองทานข้าวลดหุ่นอะไรประมาณนี้นะแนะนำเลยนมหมีปั่น เราจะไม่รู้สึกหิวข้าว ว่าแล้วก็หิวในวันนี้จะสั่งพี่อ้อยทานอีกเยอะนมหมีปั่น หรือแบบบางท่านกินไปแล้วก็หิวเหมือนเดิมใช่ไหมว่า
พี่ออยไม่ช่วยนะ
<laughs> ยิ่งกินเยอะกว่าเดิมใช่ไหม
เออ
ต่างคนก็ไม่เหมือนกันเนาะนะครับ นี่เสร็จแล้วชาเขียว ชาเย็นนะครับ เหลือใส่น้ำแข็ง
เราไปทีละอันนะ อันนี้มีปั่นนะจ๊ะ
อันนี้เป็นออเดอร์โทรสั่งไว้ใช่ไหมพี่อ้อย
ใช่ค่ะ จากอบตของเรานะคะ
อ๋อ นมหมีปั่น
ขอบคุณมากๆนะคะ
สีขาวจั๊วะเลยนะครับ น่าทานมากนะครับ
เผื่อลูกค้าดูอยู่นะคะ ขอบคุณนะจ๊ะ
ลูกค้าพี่อ้อยหลายท่านก็ดูผ่าน YouTube นะครับ
<laughs>
<laughs> แล้วก็ดูว่ามีเมนูอะไรน่าทานไหมแล้วก็จะสั่งตามนี้เลยนะครับ
ค่ะ
นี่เสร็จแล้วนมหมีปั่นนะครับ โอ้โหดู ด้านบน มีโรยเกล็ด เกล็ดอะไรก็ไม่รู้นะ เกล็ด เกล็ดอะไรพี่อ้อยเนี่ยช็อกโกแลตไหม
พี่ออยไม่บอกหรอก
<laughs> บอกหน่อย <laughs> เดี๋ยวเรามาดูโกโก้ปั่นต่อ
เป็นเกล็ดช็อกโกแลตจ้า
อ๋อเกล็ดช็อกโกแลต ก็ทำให้หน้าตาดูดีขึ้นมากเลยนะพี่อ้อย
เห็นจะไม่บอกก็สงสารนะคะ
อืม <laughs> ทำให้หน้าตาเครื่องดื่มเนี่ยดูดีมากเลย
ใช่ค่ะ
ดูน่าทานอะน่ารักดีด้วย
กิน
แต่ก่อนพี่ว่าจะใส่ไอ้อะไรนะคอนเฟกเนาะ
จ้ะ
ถ้าเป็นนมหมีปั่นนะ แต่สั่งได้นะครับมีมีให้นะครับ อย่างที่ว่าครับตามใจแม่ค้านะครับ <laughs> ทำอะไรไป <laughs> อร่อยแน่นอนใช่ไหมพี่อ้อย
อร่อยแน่นอน ไม่อร่อยก็ต้องอร่อย
<laughs>
แต่ว่าคัดคัดมาแล้วค่ะว่าอร่อย
อืม
เพราะว่าแม่ค้าจะกินเองตลอด
ครับ บรรยากาศร้านพี่อ้อยนะครับ ช่วงสายๆนะครับ แดดเจิดจ้ามาก ส่วนใหญ่ก็จะเป็นโทรสั่งไว้นะครับ
เพราะว่า
เดี๋ยวก็มารับ หรือบางทีพี่อ้อยก็จะไปส่งให้นะครับ
ร้าน เพราะว่าร้านพี่อ้อยไม่ไม่ใช่ร้านแอร์นะคะเนาะ
อ๋อ
ลูกค้าก็เลยจะโทรสั่งไว้แล้วก็มารับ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 เพื่อนบ้านนี่ชอบซิ่งรถไถอะ
ครับ <laughs>
ซิ่งไปซิ่งมา
ก็ลืมของหรือเปล่า ก็เลยกลับมาเอา
แซวแซวเล่นนะระวังชนแก้วพี่อ้อยลมนะพี่ก๊อฟให้ทำใหม่เลยนะ
แก้วนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะให้พี่ก๊อฟทำใหม่เลยเด้อทำเองด้วย
<laughs> อ๋อ โกโก้ปั่น
ต้องแบ่งแก้วนี้บ้างแก้วนี้บ้าง
มีแบ่งด้วยใช่ไหม
แบ่งด้วย
<laughs> ปั่นเกิน <laughs> นี่โกโก้ปั่น
ต้องให้เท่าเท่ากันนะคะ
ถ้าจังหวะรีบๆหรือคิวเยอะๆนี่แน่นๆนะ เพื่อรักษาเวลาพี่อ้อยอาจจะปั่นพร้อมกันไปเลยนะครับ สองแก้วนะครับ
ใช่ค่ะ เสร็จแดงมะนาวโซดาอีกหนึ่งแก้ว
เรียงรายก่ายกองเต็มร้านพี่อ้อย น้ำแดงมาละ
อันนี้จะเป็นแดงมะนาวโซดา
อืม ลูกมะนาวมาอีกละ เมนูนี้น่าจะเป็นแดงมะนาวโซดา
อันนี้เป็นมะนาวมาจากพ่อนะคะ
อืม
พ่อพ่อเขามาฝาก
เปลือกบางอีกแล้ว
ใช่ค่ะพันธุ์คล้ายๆกับที่บ้านพี่อ้อยเลยขอบคุณมากนะคะ
ครับ ดูฮะ
ไม่มีเม็ดเหมือนกัน
จากของคุณพ่อเลยนะครับ
สวยๆ
นี่ สวยเหมือนกันเลยเนาะพี่อ้อยเนาะ
ใช่ใช่
อืมลูกมะนาว
สวยเหมือนกันเลยค่ะ
มะนาวไร้เม็ดนี่คือเอกลักษณ์เขาจะดี
สุดยอด
อย่างหนึ่งคือน้ำเขาเยอะนะครับ
ใช่
แล้วก็กลิ่นเขาจะแบบไม่ กลิ่นเขาจะหอมละมุนอ่ะจะไม่หอมเปรี้ยวทิ่มจมูกนะครับ
แต่มันก็เป็นบางพันธุ์นะพี่เพราะบางพันธุ์มันเปลือกหนาอันนี้เปลือกบางแล้วก็เนื้อเยอะเป็นน้ำเยอะด้วย
ครับ อ๋ออ๋อมันจะมีไร้เม็ดแบบเปลือกหนาด้วย
ใช่ แต่อันนี้คือชอบมากเลยค่ะ
ครับ
สวนนี้จองอีกนะคะสวนใครไม่รู้จองไว้แล้ว จองไว้แล้วจองไว้แล้วเด้อ
แค่เห็นก็สดชื่นแล้วนะครับเมนูนี้ แดงมะนาวโซดา นี่มีแปะมะนาวด้านบนด้วย อืมดูนะฮะ สวยมากเลย น่าทานจริงๆแค่เห็นก็สดชื่นจริงๆพี่อ้อย
ว้า
โอ้โห
เสร็จเรียบร้อยทุกสิ่งอย่างนะคะ
แดงมะนาวโซดากับแก้ว CoffeeChaCafe นะครับแก้วแบรนด์จากทางร้านพี่อ้อยนะครับ สวยงามมากแก้วนี้ โอ้โห น่าทานจริงๆ ครับ
ขอบคุณค่ะ ได้ค่ะ
<laughs> ครับ
ออเดอร์ตึกผู้ป่วยโควิด
ครับ พี่ฟูดแพนด้า แวะมาสั่งของไว้นะ
พี่ฟูดแพนด้าแต่เป็นลูกค้าประจำเหมือนกันนะคะ
<laughs> นี่พี่อ้อยเกือบลืมใส่โฟมนมให้ลูกค้า
ใช่ใช่แล้วเสร็จแล้วนะจ๊ะ
<laughs> เนี่ยใส่แล้วนะครับ
พี่อ้อยต้องไปส่งก่อนนะคะทีนี้พี่อ้อยต้องไปส่งลูกค้า
นี่ต่อกันเลยนะครับหลังจากที่พี่อ้อยไปส่งออเดอร์มานะครับ ลุยกันต่อ กระปุกเกลือ เอ้า เมื่อกี้ไม่ใช่กระปุกเกลือเลยพี่อ้อย <laughs> อันนี้ค่อยเกลือใช่ไหม
ตามที่คุณก๊อฟอยากให้เป็นนะคะ อยากให้เป็นตัวไหนพูดได้เลย
ชามะนาวเปรี้ยวจี๊ดเปรี้ยวจี๊ด
มะนาวลูกสวยมาก ถูกใจ ถูกใจมาก อืม จริงๆเลย
สวยมากเลยนะครับลูกมะนาว
สวยมาก
น้ำเยอะๆตามเคยนะครับ พี่ว่าใส่ไม่กลัวเปรี้ยวเลยเนาะ
ชามะนาวไงคะมันต้องเปรี้ยว
<laughs> ใช่ไหม
มันต้องเปรี้ยวนะคะชามะนาว
รสชาติอร่อยมากนะครับชามะนาวร้านพี่อ้อยจะไม่ฝาด
ถ้าไม่เปรี้ยวมันจะเป็นชาดำนะ
อืม กลิ่นหอมมะนาวจริงๆ
สดชื่นนะคะ
สีสวยมากครับชามะนาว ปาดเป็นแว่นๆไว้
ใช่จ้ะ
แล้วแปะด้านบนนะครับ ออกมาสวยงาม เมนูนี้กี่บาทพี่อ้อย
แก้วละยี่สิบห้าบาท
โอ้โห คุ้มๆเลย เสร็จแล้วนะครับ ชามะนาวนะครับ ครับก็ขอบคุณนะครับ ทุกคนที่รับชมช่อง It's GOLF นะครับ แล้วก็ติดตามร้านพี่อ้อย CoffeeChaCafe นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะครับ สวัสดีครับ
ลูกค้าคุยกันได้ปกตินะคะ
เป็นหยังจ้า
บ่ต้องเงียบก็ได้ ขอบคุณค่ะ
ลูกค้าดูพี่อ้อยเพลินไง มีแอบแซวด้วย
ลูกค้าจะเก่งๆไม่กล้าคุยพี่อ้อยก็เลยบอกให้ลูกค้าคุย
อ่า ครับ อ๋อ พี่อ้อยทำนมหมีปั่นต่อเลยนะครับ ใส่ให้เป็นแบบกระป๋องเต็มๆตามเคยครับ
ใส่ให้หมด
อืม
อย่าให้เหลือ
ทำตามออเดอร์ที่โทรสั่งไว้นะครับ
สูตรเก่าสูตรเดิมนะคะ
<laughs> แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวพี่อ้อยไปทำเมนูของพี่อ้อยเรื่อยๆครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ